เอาดิด <laughs> เอาเริ่มยังเอาอยังอ,อ, <laughs> อาจุเอาเพลงอะไรเนี่ยเอาเอาเพลงที่พี่ชอบไปค่ะไปค่ะ

ดีค่ายไปข้างๆเล๊ะเฮ้ยหมากซมนะเฮ้ ัอังนา่อยู่ใส่อันนี้ด้วยเหรอดท้้ายวนะหัวปวดร้อนดูดิเอายาไหมเขาดูก็จะได้รู้ว่าเรากินไปลกับอยู่กับแม่แม่ก็น้องสาวก็ดีด้วยอก็ไม่อยากเพที่นี่เลี้ยงมาที่นี่อุัทำกินอดกินอยากก็อยู่ที่นี่มีข้าวให้กินข้าวสวยอ่ะน้องแล้วน้องปวดแม่ก่ต่อแม่ ไม่โกรธหรอกอยากมุ่งมากับนุ๊กแค่นั้นแหละเพราะมีคนประจำนุ๊กแล้วแต่เขาอยากให้ไปอยู่เขาไม่ไ้หรอกเาม่มีสิทธิ์ที่จะมาให้อุูมไปอยู่เขาไปคนไล่ลงมาเองไม่ไล่หรอกใช่เขาเขาเขาเต่างหานุกไปดู่ดูวิวายจอป่ะอ๋อแล้วแล้วที่นีก็ไม่ได้ดูดีวายหาลูกอยู่ดูวายจอยป้านูกนอนลูกกลับมาที่บ้านพักนี่ที่นี่เขารักนุกเหมือนลูกสาวคนหนึ่งแต่เขาบอกว่าดูแลนุกไม่ได้นะก็ไม่เป็นไรที่นี่ดูแลนุ๊กได้นุกโตปีสี่สิบแล้ว เดี๋ยวเย็นน <yeah. S 2> mm ี hmm. no ้น no ้ก no ต้องไปส้อมเพื่อทำไปล้างจานให้ร้อยหนึ่งเช้ามาเขมีคนล้างนวดกันนวดนวดไปนวดอะไรอย่างแม่กับน้องสาวเขามาตามกลับไปไปไหมไม่ไปไม่ไปครัทำไมอ่ะเขาเขาก็ทุกคนแบบว่าเอเรื่องของน้องไม่ใช่เขาหวังดีแต่อยู่ดีๆไปให้สงเคราะห์สงเคราะห์ละหมากจะตายให้ลูกไปอยู่สงเคราะห์ไม่สบายเลยนะที่บอกว่าแต่นี้ยงลูกอยู่ที่นูกต้องกินยาเลย